ขายยังไง
ขายนมหวาน น้ำ
ของหวาน
เอาตีสิ
<laughs> ตีชะโดได้
นะ แล้วตีหน้าดินด้วยนะ ขว้างไปตีไป เอาหน้าดินขว้างแล้วเดินตี
ปลานิลก็มีด้วย
มี
นะ
ไม่เอาอะ
ฮะ
เมื่อมาคันเดียว มันจะคุ้มเลย
<laughs>
เอาสองอย่างเลย ติดกล้องเลยเหรอ
ถ่ายวิดีโอด้วย
น้ำก็มีนี่
ขายยังไงครับ
เก็บมา นี่ชิ้นละ 10 เม็ดละ 2 2 2
เอาอันนี้
2 บาท
10 นี้ 20 อันนี้ก็ 20 ไม่รู้ว่ามีปลานิล
นี่เมื่อมาหน้าดินมาตีแล้วก็เราก็เดินตีปลาชะโด ลง YouTube ได้ปะ
ลง YouTube
เออ ขนาดนี้มันต้องทำเหยื่อเจ๋งๆ เลย
ครับ
นั่นน่ะ เออ หญ้ายางอึ่ง หญ้ายางอึ่ง กิน แต่ต้องหมักตั้ง 7-8 วัน
อ๋อ
โตมาใส่
หญ้ายางอึ่ง มันเป็นต้นยังไง
ต้นเป็นยางๆ เป็นน้ำนมอะ
เป็นยาง
ๆ ไม่ค่อยขึ้น ขึ้นก็เป็นเม็ด
ต้นใบหนาๆ ป่ะ
ใบเล็กๆ ไม่ใหญ่อะ
ไม่รู้จักเลย
ปลานิลก็บางทีก็กิน ปลานิลก็กิน ปลาตะเพียนอันดับหนึ่ง ตะเพียนนี่อันดับหนึ่ง
ตะเพียน
เออ หมักเหยื่อเองไหมล่ะ
ฮะ
หมักเหยื่อเองไหม
หมักเหยื่อเอง
ทำเหยื่อ
ครับ
หน้าดินเนี่ย ไม่ได้
หน้าดินก็ตกอยู่
เนี่ย
เคยมีคนมาตกชะโดหน้าดินบ้างไหม
มีเหมือนกัน
กินได้ไหม
เขาก็ได้ไปเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มั้ง มันไม่เหมือน
โอ้ย ขึ้นอยู่เมื่อวาน ตรงนั้นตัวเบ้อเร่อเลย
แล้วมันกินไหม
มันไปเล่นตรงไอ้ตื้นๆ นั่นนะ
เออ
ตรงที่เป็นทรายตรงนั้นนะ
สองอย่าง เอาสองอย่างเลย
ฮะ
มันถึงจะคุ้มค่า สอง
<laughs> ต้องลงสองอย่าง
สองอย่าง นั่นเลย มันหมักก็มีเหยื่อไอ้ เขาเรียก ไอ้เขต คนหัวล้านก็ได้ ใส่ แล้วก็ โอเมก้า 3 โอเมก้า 3 แล้วก็ไอ้ ปลาเก็ด 2
โอ้
ก็ สองสามอย่าง ลำขนมปัง น้ำกะทิกล่องหนึ่ง ก็ไอ้ไข่สักสี่ห้าใบ หมักทิ้งเลย กิน แล้วไปตีสวนปอกิน อะไรก็กิน
กี่วัน
หมักสัก 7-8 วัน หมักปนกับหญ้าอย่างอื่นนะ บางทีปลานิลก็กิน ปลาดุกยังกินเลย
<laughs>
ไม่เคยได้เลยปลาดุก ใช่ อยากจะลงเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะทำยังไงลง ไม่ทุนรอน
ปลาชะโดขึ้นดีจังเลย ตีไม่กัด
ชะโดต้องเอานั่นเลย ขี้ปลาทู สับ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  แล้วก็ให้ละเอียดเลย แล้วก็มาหว่านหว่านหว่าน เดี๋ยวมันขาดไป
ที่ปลาทูไอ้นี่เราเนี่ยบ่
ฮะ
ปลาทูเข่งเราเนี่ยบ่
ปลาทู ขี้ปลาทูไส้มันนะ
ปลาทูสด
เออ หว่าน
เนี่ยมันขึ้นดีอะ ปลาชะโด
กิน เออ ปลาช่อนก็เอา สับให้ละเอียดละเอียด ให้ยิบเลย ให้มันคาบได้ 3 วัน แล้วเราก็เอาไอ้ที่มันเป็นไตๆ มาเสียบ เสียบ เสียบ เสียบไว้ สองสามคันก็พอ เดี๋ยวก็ได้ดึง ปลาช่อนก็กิน
เนี่ย ขึ้นดีอะ จิบดีปลาชะโดอะ
แล้วศรีนครินทร์นั่นนะ ไปเมืองเขื่อนเมืองกาญได้เยอะปลาชะโด ผมไปเล่นอยู่นู่นประมาณ 2-3 วัน
เนี่ย ได้เยอะไหม
ได้ปลาชะโดไม่ได้หรอก มันขาดหมด
<laughs>
ให้สลิงไป ดึง โอ้โห มีแต่ตัวทั้งหมดดิ
เยอะ
เออ ถ้ามีทุนมีรอนนะน่าไปเลย ยังไปเจอไอ้นั่นนะ ไอ้ที่ขายเหยื่อดำเหยื่อมาตัดนะ ผมไปตกเลยต้องบ้านละมุดด้วยเนี่ย ยังไม่ถึงบ้านต้นมะพร้าวอะ แต่เขาตกแพเนี่ย ผมมันไม่มี เขาลงนู่น เราก็มาลงใกล้ๆ อย่างเงี้ย นี่ปลามันดึงนะ ปลามันดึงแล้วมันขอร้องว่าให้ผมตกให้ได้มั่งไหม ค่อยตกว่า ครับ ครับ มันได้ยี่สกหมดหลายตัว ปลานิลใหญ่ 3 โล 2 โล 3 โล ได้ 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 แต่ปลาชะโดเยอะ มืดเลย พาวเวอร์แบงค์มันเป็นกองๆ เลย
<laughs>
10 20 ก้อนเลยนะ หมดมันก็
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
ลองดู
ครับ
ที่ตกปลาตะเพียนอยากให้ไปอ่างกันต่อ
ปลาตะเพียน
บอกหลายคนแล้วแต่ไม่ทำ มันจะเอาปลารวม ปลารวม
เออ ปลารวม
ก็มีโอเมก้าใช่ปะ ไอเจ็ดคนหัวล้าน มีปิดปลาเกล็ดสอง แล้วก็ลำสัก 2 โลก็ได้ 2 โล แล้วก็อันนี้หญ้ายางอึ่ง กะทิกล่อง ไข่
สด ไข่สด
เออ กะทิกล่อง ไข่หมักเลย กิน เฮ้ย แถวนี้ไม่ขึ้นมาดิ
หญ้ายางอึ่ง
เออ ทำป่าอ้อย ที่เขาทำอ้อย ดูในยูทูบก็ได้หญ้ายางอึ่ง
เออ
นี่ มันมีอยู่ มันไม่ขึ้น
หญ้ายางอึ่ง มีไหมแถวนี้
ไม่ขึ้น แถวนี้ไม่ขึ้น
ขึ้นตามป่าอ้อยป่ะครับ
ขึ้นตามป่าอ้อย ที่เนินๆ ที่เขาปลูกอ้อยใหม่ๆ มันใบ เขาเรียกใบ แต่คนเรียกหญ้ายางอึ่ง หญ้ายาง
เออ
ถามเขาว่าเรียกหญ้ายาง อ่อนๆ เอาที่ไม่มีดอก
เฮ้ย มึงบ่ไปโรงเรียนติ
เปิดปิดเทอมแล้ว
เอาบ่
เออ ปิดเทอม
คือว่าเบ็ดมานำ
เออ ไปฮับน้องก่อน
เอาบ่ เออ
เนี่ยลงยูทูบพอได้ไหม
เพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดเหรอ
ครับ
โอ้ โตมาเลย
เพิ่งเปิดช่อง เอาหน้าดินมาลงทิ้งไว้เนาะ
เออ ปักให้มันดีๆ นะ ยี่สกลง ยี่สก ยี่สกมันก็น้ำแดงนี่แหละ ยี่สก ส่วนมากตกยี่สกก็ตกน้ำแดง กะทิข้น กะทิขวด แล้วก็หนมไข่ มันก็ลำขนมปัง หอมหอมหอมมันมัน หวานหวานๆเนี่ย
อืม
เขาก็ชอบ นวลจันทร์ก็ มันหอมหมดอ่อนนวลจันทร์ชอบหอมหอมอ่อน
อืม
นี่ยังไม่ได้ตกเลยนี่ ว่าจะไป สวนปอนี่
อืม ตรงไหนครับ
แต่แถว จ้องอยู่ตรงโขดหินนะ
อืม
จะไปดีนั่นนะเขาทำสวนอยู่ตรงนั้นไง
อ๋อ
เออเขาไม่ รู้จักกันมันก็ไปได้อยู่
<laughs>
ตอนนี้เขาจะไปนะ
อืม
ให้ผมซื้อ พวกเหยื่อพวกนี้ไปไง
<laughs>
เหมือนเราทำขนมก็ต้องเหยาะนุ่นนิดนี่หน่อยใช่ปะ <laughs> มันถึงจะได้
เออ
มันจะดึง ธรรมชาติ
อืม
ไอ้ปลาบ่อไม่เคยเล่นเลย เล่นเหมือนกันแต่ไปก็พวกเขา มัน ไม่ค่อยบอก
อืม
มันไม่ค่อยบอกสูตร เราไม่ได้หวง
อืม อืม
ตกกินใช่ปะ
ครับ
เรามีรายได้ดีก็เออโอเคป่ะ
<laughs>
ไม่แน่อาจจะสงกรานต์อาจจะมันนอน เล่นอยู่ตรงนี้
อืมกลางคืนก็ลงได้ไหมครับ
นี่ยังไงไม่รู้เขาคิด
เขาลงไหมกลางคืน
ต้องถามก็ดูนะ ได้
อืม
สองสามคันลงไป ปลานิลนะ ปลานิลมันก็ยังว่ามันชอบมะพร้าวพวกมะพร้าวคั่ว
อืม
มันมีหลายสูตรปลา
เนาะ
อืม
อืม มีหลายสูตร
หลายสูตรไม่ใช่ สูตรเดียว
บางคนก็มะตาลสุก
ลูกตาลนะ
อืม มะตาลสุก
มันต้องหมักพวกนั้นต้องหมักเป็นปี
อืม
ลูกตาลลูกออฟฟิศที่ ประเทศแถวสุพรรณมันเยอะมะฟิด
อืม
ลูกตาลก็เยอะ มะฟิดลูกตาลมะเดื่อ
อืม
ได้หมด ลูกอะไรที่เขาเรียกลูกทงลูกท้อได้หมด
อ๋อ
หมักเหมือนกัน
อะไรที่เป็นหมากไม้หอมๆได้หมด
เออ ได้หมด
<laughs>
มัน เป็นปีแล้วก็จะใช้ได้
อืม
ลูกตาลก็เป็นปี ลูกตาลมันก็ ต้อง เอาเปลือกดำๆมาแล้วก็เอาเนื้อเหลืองๆขยี้ตะแกรงเสร็จ ขยี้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  เอาน้ำแล้วก็มากรอง เอาไอ้ฝอยมันออกใช่ปะ
อืม
มันก็นะแล้วก็มันผ้าขาว เทใส่ แล้วก็มามัดแขวนไว้
อืม
คืนหนึ่ง คืนหนึ่งก็เอา โอเมก้า3ก็ได้โอเมก้า2ก็ได้ ขนมปังยำโล2 ถุง แล้วเคี่ยวน้ำตาลทราย สักครึ่งโล
เหนียวเหนียว
เออมันดีกว่ากากน้ำตาล
อ๋อ
มันดีกว่า มันเหนียวๆนะ มันก็ นั่นมันดีขนมปังขาดไม่ได้
อืม
ใส่สักถุง2 ถุงก็ได้ ยำโลก็ขาดไม่ได้ ยำโลสัก2 ถุง ลูกตาลสักโล2 โลก็ได้ใส่ แต่เคี่ยวน้ำตาลนี่ต้องเคี่ยวน้ำตาลนะ
อืม
เคี่ยวให้มันหนืดๆเนี่ย
อืม
พอเย็นแล้วก็มาเทใส่ ยำยำเหมือนทิพย์เลย
อืม <laughs> เหมือน
เหมือนกัน
อืม
ขาดยำโลไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
แต่เป็นปี
อืม
มีมะพร้าวก็ขูดมะพร้าวใส่ คั่วคั่วใส่ไม่ต้องคั่วก็ได้แล้วแต่ มะพร้าวเราเนี่ยมะพร้าว
อืม
เอาแกงเนี่ย ขูดขูดขูดใส่ ไอ้พวก ไอ้น้ำตาลกากน้ำตาลเราไม่เอาไง
อืม
มันไม่ค่อยเท่าไหร่ มันก็ใส่ถุงใส่ถุง ไล่ลมออกหนังยางรัดใส่ถังแล้วฝาปิด
อืม อืมหมักไว้
เออเป็นปีนะ
<laughs>
แต่ก็หมักหลายอย่างก็ขายเหยื่อได้นะ
อืมได้อยู่
อืม นั่นผมมาให้ลองตุ้ยมันตีกินเหมือนกัน
อืม
มันหมดไปแล้วอยู่ที่ตะนิดนั่นนะ พอถังไปไว้ที่สุพรรณนั้น
อืม
กลับบ้านเนี่ยไปเอามาเพื่อ
อืม
ทำดูทำลงทำดู
อืม
ลำต้องลำละเอียดละเอียด
อืม
โอเมก้า อย่างน้อยต้องมีโอเมก้า 2 3 1อะไรได้หมด
อืม
ถ้า2 ปีนี้ดำปึ๊ดเลยนะ ดำเลย
<laughs>
<laughs> ดำค้ำๆเหมือนจาระบีเลย
อืม
ถ้ามันก็จะ เราใส่ถุงไปแล้วใช่ปะ
อืม
เราทำเสร็จแล้วใส่ถุง มันก็เจาะรูขนาดเนี้ยหาขวดน้ำ ตัด ก้อนๆขวดเอาเกลือใส่ ขวดน้ำแล้วก็ ให้ทำเป็นหลุมแล้วก็เบ้า เอาเหงื่อน้ำมันออก
อืม
รัดให้แน่นๆไว้ แล้วน้ำมันจะไปขังอยู่ในนั้นมันจะแห้งไง
อืม อืม
อืม
เฮ้ย
เห็นคลิปแล้วครับ
ไม่เอาเบ็ดมาเลยล่ะ
อืม
<laughs>
อยู่เบ็ดอยู่บ้าน
ว่า
บ้านอยู่ เมืองเลยครับ
<laughs>
อืม มันต้องกินนะเนี่ย ต้องลองดู
ปลาน่าจะเยอะอยู่
ปลาหน้านี้ใช้กลิ่นแรงไง แต่หมักหอมอ่อนวันเดียวทีไม่กินนะ
<laughs>
ใช่ปะ พอมันกินดีๆ แล้วก็อาจจะหอมอ่อนก็ได้ใช่ปะ มันเปลี่ยนไง เปลี่ยนเรื่อย ฝนตกอันนี้มันก็จะใช้เหยื่อสดนะ พวกไผ่เขียวไผ่อะไรเงี้ยใช่ปะ ผสมไม่ดี มันก็แปลกๆ อยู่ แต่ว่าตีหนองเก้งก็คนนั้นเขาว่าปลาไม่กิน แต่ก็ตีอยู่วันไม่กิน วันสองกินเนี่ย เริ่มกินปลาตะเพียน ปลานิล ปลาดุกอะไร เพราะตะไคร่น้ำมันเยอะไง มันอยู่ข้างล่าง มันส่งกลิ่นเลย ติดตะไคร่น้ำปลามันก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่ ลองดู ตี ลองตีดู
ครับ ไป
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ตัวเบ้อเร่อเลย